ภาพของเรานะคะ ขอแต่งหน้าก่อน ยังอยู่
ยังอยู่นี่คือ
เราไม่ต้องกินกูเมาเรือแล้ว
เขาตรงนี้ทำไมรู้ปะ
น้ำจิ้มดีมาก
เขาหั่นเองได้สะใจดีอะ
น้ำจิ้มดีมากวะ
หิว
หิวเหรอ สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับ vlog ของแป้งนะคะ วันนี้เราออกมาข้างนอกเพราะเราฉีดวัคซีนเราเราก็ออกมาแลดได้นะคะ ก็จะไปงานวันเกิดน้องแบมนะคะ เรามากันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เรามาที่พัทยากลางนะคะแต่เรายังไม่บอกหรอกว่าเราจะทำอะไรบ้าง ก็ต้องไปรอติดตามคลิปแล้วบอกเลยว่าแซ่บวอนะคะรอติดตามกันได้นะคะ เดี๋ยวถึงแล้วก็เจอกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือกันนะคะ ก็เดี๋ยวเดินตามแป้งไป ภาพของเรานะคะ ขอแต่งหน้าก่อนแบบสวย
ยังไม่ได้ทาปากเลยแป๊บนึง
ไม่มีซี่หลอกหล่อน แพ้ท้องเหรอคะ
กินมะม่วง
ธีมสีอะไรคะ
ติมสีขาว ขาวไหน
เดี๋ยวอีบอสขาวไหน
ขาวไหน
ขาวไหน
อุ้ยผู้ชายปัดแก้ม
บ๊อบบ๊อบ ก็ผู้ชายปะ แซวแรงมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นเรือกันนะคะ ดูดิ เรือเยอะมาก เดินไกลมาก ชุดได้ไหมธีมสีขาว เราลองมาเช่าแบบสวีทสวีทอยู่ด้วยกันบ้างไหม
อยู่บนเรือเหรอ
ฮะ
อยู่บนเรือเหรอ
บนเรือไหม ออกแล้วจ้า
อาการเป็นไงครับผม
ไม่เมามากแต่ก็แบบ
ทำไมหน้าเหมือนหน้าเหมือนจะพุ่งเลยครับ
พยายามจะไม่เมาเท่าไหร่
พยายามจะไม่เมา
พยายามจะเมาเหล้าให้มากกว่าเมาเรือ
โอเคครับ แล้วทางฝั่งเนี่ยครับเป็นไงบ้างครับ
ยังอยู่
ยังอยู่นี่คือ
เราไม่ต้องกินกูเมาเรือแล้ว
นะครับมีหมูย่างด้วยครับ อันนี้ลูกใหม่เหรอ
ฮะ
ตัวใหม่ชื่ออะไรเนี่ย
ลูกใหม่ชื่อเป่าเป่าไม่ใช่
เบาเบาเบาๆ ได้แล้วนะครับหมูย่าง โอ้
เขาตรงนี้ทำไมรู้ปะ
น้ำจิ้มดีมาก
เขาหั่นเองได้สะใจดีอะ
น้ำจิ้มดีมาก
แบบเต็มคำมาก
หิววะ
หิว
หิวเหรอ รู้สึกเหมือนเขาจะพาไปหาน้องลิงด้วยมั้ง อันนี้คือเกาะอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นอ่าวไทยครับเป็นฝั่งครับ
อ๋อ เป็นของทหารอ่าวไทย ลมแรงมากเลยอ่ะ ถ่ายรูปยังไงวะ ดูหัวดูไปหมดอย่างเงี้ย เปลี่ยนชุดแล้วจ้าชุดต้อนรับทะเลโว้ ไม่ไหวชุดเมื่อกี้ กระโปรงคืออยู่เงี้ย น่าต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงแล้ว เดี๋ยวเรามาตั้งคุยตรงนี้นะคะ จริงๆ อย่างเรือลำนี้เขาจะนัดขึ้นเรือตอนบ่ายสองนะคะ แล้วก็เหมือนเขาจะมาหยุด แล้วตอนแรกเขาก็จะพาไปเกาะข้ามเกาะนั่นเกาะนี่แต่ว่าด้วยความว่าเราอะมาช้า ก็คือแป้งก็สายด้วยแหละ มันก็ได้ขึ้นเรือประมาณแบบบ่ายสามโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ราคาเต็มของเขาว่าอยู่ที่ประมาณสามหมื่นนะคะ แต่มันอาจจะมีช่วงโปรลดเหลือแบบหมื่นเจ็ดหมื่นแปดอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ลองมาถามกันได้นะคะ ที่อะไรนะโอเชียนมารีนาจังหวัดชลบุรี พัทยากลางนะคะ รีวิวครั้งนี้คือเมาเรือแบบสุด เมาเรือมาก แต่ถ้าบรรยากาศคือดี เพราะว่าด้วยความว่าแป้งไม่ได้มาหน้าร้อน แล้วก็ไม่ได้มาหน้าฝนอย่างเงี้ย มันก็จะแบบพอมันเริ่มแบบพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วเนี่ย มันจะเริ่มเริ่มเย็นละค่ะ มันก็จะบรรยากาศดีนิดนึง ก็จะมีแบบผลไม้ให้ มี หมูย่างให้อะไรเงี้ยเขาก็จะย่างบนบนเรือเลยอะไรเงี้ย เราก็พาดูบรรยากาศบรรยากาศไปแบบ มันอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวนะคะ แต่ว่าเอออยากให้มาดูบรรยากาศที่แบบเออเราออกมา relax ข้างนอกเพราะว่าเออปีนี้ทุกคนก็จะรู้ว่าแป้งอะเหนื่อยมากไหนแม่แป้งจะป่วยแล้วก็เสียไปแล้วอะไรเงี้ยเออไหนจะ stream หนักอีกอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากให้ทุกคนมาเห็นแป้งอะรี relax บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ออนไลน์เมาเรือ อาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง
การดีครับไม่เป็นไรเลยครับผมนอกจากเมา
โอ๊ยผมแบบ ใครบอกมาทะเลถ่ายรูปสวยวะ ละลายหมดแล้วมึง
ไม่มีใครกล้าถือไง Happy birthday to you
Happy birthday
to you เฮ้ วันเกิดนะคะคุณแบม
สุขสันต์วันเกิดอายุ แปดสิบ ปีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็เราล่องเรือเสร็จแล้ว แล้วก็กลับมาอยู่ที่ท่าแล้วนะคะ คืออ้วกอยู่ที่คอกูอะจะตายแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวไปกินข้าวต่อนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู Happy Birthday จ้า ขอบคุณนะคะ
จะไปกินหรือจะไป
เปาเปาออกกล้องหน่อยเร็ว
ก็นั่งดูเนี่ย search หาเขาแบบไม่ไม่ยากเลย
เอา อ๋อ ปิดคลิปให้เหรอ โอเค คือตอนนี้เราก็มากิน After ยำกันใช่ปะเราก็ขับรถมาจากตรงนู้นเลย มาถึงป้าป้าป้าเห็นคิวแล้ว คราวนี้ก็เข้าไปถามเขาว่าเออได้กินกี่โมง มึงรู้ปะตอนนี้เวลาทุ่มสามเก้า มึงรู้ปะกูได้กินตอนกี่โมง สามทุ่มครึ่ง ไม่รู้ว่าน้องจะรอไหมมึงสามทุ่มครึ่งกลับถึงกรุงเทพมันก็แบบ ไม่ห้าทุ่มแล้วหรอ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า เขาจะตัดสินใจกินหรือไม่กินนะคะ ได้ข้อสรุปแล้วค่ะ สรุป mission นี้ fail ไม่ได้กินอ่ะ แต่เดี๋ยวไปกินร้านอื่นต่อ ดูสภาพฉัน ในที่สุดเราก็ถึงบ้านสักทีเบ๊เป๊สวัสดีก่อนค่ะ โอ้ไม่ยอมหรอกไม่ยอม นางไม่ยอม อืมแบบเมาเรือแบบสุด After ยำไม่ได้กินนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะใช้เวลา ตอนนี้แป้งก็กว่าจะมาถึงก็อย่างที่บอกก็คือ ตอนนี้แป้งเพิ่งถึงบ้านในเวลาห้าทุ่มครึ่ง ก็เลยไปกินที่อื่น ไปกินมุมอร่อยแทน อร่อยเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่า เออ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วไหนแบบอ้วกมันมาถึงคอแล้วค่ะ ก็เลยแบบถ้ากูต้องมานั่งถ่ายคลิปนั่นนี่ก็ไม่ไหวแล้วจริงๆก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าทุกคนดูแล้วชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนอยากให้ทำอะไร vlog อะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้แป้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปที่แป้งฉีดวัคซีนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ลงให้แล้วนะ ถ้าเข็มสองจะเป็นยังไงรอติดตามเลย ถ้ายอดวิวดี ฉันจะทำคลิปเข็มที่สองต่อได้ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาตั้งแต่แรกนะคะ ไงก็ Happy Birthday น้องแบมด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแล้ว โอ้